สวัสดีค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ครัวบ้านป้าขอนำเสนอนะคะ ลาบหมูอีสานนะคะ ส่วนประกอบของลาบหมูอีสานก็จะมีนะคะ เนื้อบดนะคะ ตับหมูนะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ หนังหมูต้มแล้วหั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไส้หมูนะคะ ในส่วนเครื่องปรุงก็จะมีมะนาวนะคะ มีข้าวคั่วนะคะ ผงปรุงเออผงชูรสนะคะ พริกป่น ข้าวคั่ว ต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็น้ำปลานะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราจะเติมน้ำซุปลงไปนะคะ ใส่น้ำซุปลงไป แล้วเราก็จะใส่เนื้อหมูนะคะ ลงไปรวนนะคะนะคะ เราจะใส่เนื้อหมูลงไปรวนในน้ำซุปนะคะถ้าน้ำซุปน้อยนะคะ เราก็จะเพิ่มน้ำซุปลงไปอีกนะคะหลังจากหมูสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องในลงไปนะคะ อันดับแรกเราจะใส่ไส้นะคะ ที่เราต้มไว้แล้วนะคะ แล้วก็หนังนะคะ สุดท้ายก็จะเป็นตับนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะรวนจนทุกอย่างสุกไปด้วยกันนะคะ ทั้งหมดนะคะพอทุกอย่างสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงนะคะ อันดับแรกนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ พริกป่นนะคะ ผงชูรสนะคะ รสดีนะคะ มะนาวนะคะน้ำปลานะคะ ต้นหอมผักชีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะคนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูพร้อมเสิร์ฟนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ลาบหมูพร้อมเสิร์ฟนะคะ